แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะมาทำซอสบัตเตอร์สก็อตกันก่อนนะคะ ในกระทะคือน้ำตาลทรายสีดำหรือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ให้กลายเป็นคาราเมล นะคะ คาราเมลกับบัตเตอร์สก็อตต่างกันนะคะ ตรงคาราเมลเนี่ยจะเป็นแค่น้ำตาลกับนม น้ำตาลกับน้ำ น้ำตาลกับครีมนะคะ แต่บัตเตอร์สก็อตจะใส่เนยไปด้วยนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เบาไฟนะคะ จากนั้นใส่เนยลงไปค่ะ เบาไฟนะคะ เมื่อเนยละลายดีแล้วนะคะ ใส่นมหรือวิปครีมนะคะ เขาจะเดือดฟูนะคะ จากนั้นเกลือค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซอสบัตเตอร์สก็อตเท่านี้เอง นะคะ คนจนหายฟู ใครมีวิปครีมใช้วิปครีม ใครไม่มีวิปครีมใช้นมนะคะ เปิ้ลก็ใช้นมนะคะ เพราะว่าแค่นิดเดียวไม่ค่อยมีผลนะคะ กับขนมปัง นะคะ คนให้เขาข้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นปิดไฟค่ะ ข้นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ข้นมากนะคะ ไม่ได้ปล่อยเขาข้นมากนะคะ ปิดไฟยกลงพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ ในอ่างผสมนะคะเปิ้ลใส่นมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ซอสบัตเตอร์สก็อตที่เราทำเอาไว้นะคะ ทั้งหมด คนให้กระจายเข้ากันค่ะ นมน้ำใช้เย็นๆเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นแป้งทำขนมปังค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ เปิ้ลใช้ instant นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ proof นะคะ ใครใช้ยีสต์ธรรมดา proof ก่อนนะคะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ สูตรนี้นวดเครื่องได้นวดมือได้นะคะ นะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เยอะนะแต่แฉะค่ะ นะคะถ้าแฉะมากเติมแป้งได้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะไม่เติมมากกว่านี้นะคะเติมมากกว่านี้สูตรจะเพี้ยนนะคะจากนั้นใส่เนยค่ะ นวดให้เนยกับแป้งเข้ากันดีค่ะ นะคะเปิ้ลใช้ไม้ นวดนะคะประมาณ 10-15 นาทีอย่างต่ำนะคะ นะนวดมือนวดจนฟิล์มค่ะนวดเครื่องก็นวดจนฟิล์มนะคะถ้าใช้ไม้นวดแบบเปิ้ลก็นวดให้เขาเข้ากันดีจนกลูเตนขึ้นดีนะคะ เปิ้ลนวดจนเขาเนี่ยเขามีกลูเตนนะคะเหนียวนะคะเนี่ยสูตรเนี้ยติดมือนะคะ นะ ก็เอาด้านข้างๆมาด้วยนะเดี๋ยวมันจะพักแป้งเลย นะคะกลูเตนเขามาแล้ว นะคะเดี๋ยวจะลวก แล้วก็พักแป้งค่ะ มันนวดไปประมาณ 15-17 นาทีนะคะนานนิดนึง แฉะนะคะสูตรนี้ บอกเลยว่าแฉะ เทน้ำมันเล็กน้อยนะคะประมาณ ครึ่งถึง1ช้อนชาลูบที่มือ ลูบที่อ่างค่ะเราหยิบโดขึ้นมา กันติด ทาที่อ่างนะคะกันติด นะคะทาที่โดด้วย นะคะแป้งที่นวดได้ที่นี่นะคะเขาจะไม่ไหลลงไปเขาจะดึงๆเนี่ยไม่ขาด นะคะ แปลว่านวดได้ที่นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะ นะจะเช็คฟิล์ม ก็ไม่ฟิล์มมากนะคะเนี่ยเขาขาดคมๆนะแสดงว่ากลูเตนเขามาดีแล้วนะคะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะตั้งแต่ 40 นาทีถึง 90 นาทีนะคะแล้วแต่บ้านนะคะแต่ละบ้าน อากาศร้อนเย็นไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นดูให้ได้ขนาดเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งที่พักเอาไว้ก็ขึ้นเป็นเท่าตัวดีแล้วนะคะนี่นะคะ นะกลูเตนอะไรเขาก็มาเรียบร้อยเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมาตัดแบ่งนะคะ ใครจะทำเป็นขนมปังแพรใส่พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ 7x7 หรือ 8x8 นะคะ ใครจะทำแบบเป็น sandwich โลฟก็พิมพ์ 450 กรัมนะคะ ก้อนละ 163 ก้อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะครึ่งกลมนะคะ ครึ่งกลมเป็น 3 ก้อนนะคะ ปิดผ้าค่ะ พักเอาไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ ระหว่างที่พักนะคะ ถ้าใครมีแบบเป็นแท่งแบบของเปิ้ลก็ใช้แบบเป็นแท่งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ที่ไทยมีขายนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ด้วยนะคะ หลังจากพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งขึ้นรูปนะคะ เราจะขึ้นรูปทีละ1ก้อนนะคะ ถ้าติดนะคะโรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะ เนี่ยเขาติดเล็กๆนะ จากนั้นนะคะเอาพิมพ์มาวัดนะคะ พับขอบเข้ามานะคะ ให้เล็กกว่าพิมพ์เล็กน้อยนะคะ นะเอาพิมพ์มาวัดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะโรย butterscotch chip นะคะ เปิ้ลใช้ 20 กรัมต่อ1ก้อนนะคะโรยให้ทั่วๆ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนแล้วกดนะคะ ไม่ให้มีโพรงนะคะ พยายามกดแบบนี้นะคะ กดแล้วดันนะคะ ตรงตะเข็บก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเอาด้านตะเข็บนะคะ วางลงไปในพิมพ์ค่ะ กดให้เรียบเสมอนะคะ พักแป้งนะคะ ให้ขึ้นมาจนเกือบจะเต็มพิมพ์นะคะ ให้ขึ้นมาสักเหลืออีก 1-2 เซนจะเต็มพิมพ์นะคะ ค่อยไปวอร์มเตาค่ะ ระยะเวลาพักแป้งนี่ก็แล้วแต่อุณหภูมิห้องด้วยนะคะ บ้านใครเย็นอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีถึง 2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็วอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าของเปิ้ล <laughs> เมื่อกี้ตอนที่พักแป้งเปิ้ลปิดฟิล์มนะคะ แล้วลืมทาน้ำมันที่ฟิล์มนี่ เป็นย่นนิดนึงนะคะกำลังลังเลว่าจะปิดฝาอบดีหรือเปิดฝาอบดีนะคะ เพราะเปิ้ลชอบขนมปังที่เป็นทรงหัวกะโหลกเปิ้ลว่าเขาสวยดี แต่ว่ามันมีย่นย่นนิดนึง เดี๋ยวเปิ้ลปิดฝาอบไปเลยแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่ปิดฝาก็ทานมนะคะ หรือไข่ผสมนมด้านบนนะคะ แต่เดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝาไปเลยนะคะ ต้องปิดตอนนี้ รอไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะชนและยู่นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเสมอขอบพอดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เห็นไหมว่า <laughs> ตอนแรกเปิ้ลกะจะทำเป็นหัวกะโหลกนะคะ ไม่ได้จะปิด แต่ว่าพอดีหน้าเขาเป็นรอยจากฟิล์ม เปิ้ลก็เลยปิดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะแซะออกก่อนที่จะเปิดฝานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าเขาจะยู่นะคะ นะ เป็นสัญญาณดีว่าขนมปังเต็มพิมพ์แน่นอนนะคะ ค่อยดึงอ๋อ ล้นพิมพ์ค่ะดึงยากด้วย นะ เพราะว่าสูตรนี้เปิ้ลทำให้เป็นหัวกะโหลก เดี๋ยวขอเคาะ โอเค จะเคาะ ออกมาเลยนะคะ นี่ด้านก้นนะคะ นะ ก็จะเห็นมีเป็นบัตเตอร์สก็อตนะคะ ละลายเล็กๆ นุ่มมากค่ะ นุ่ม นี่นุ่มตั้งแทบไม่ได้นะคะ <laughs> นุ่มมาก เดี๋ยวรอให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ แล้วเราค่อยๆมาแกะดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี้นะคะ มีบัตเตอร์สก็อตฉ่ำๆอยู่ด้านในนะคะ นะ เหมือนของฟาร์มเฮาส์นะคะ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ